Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
รอแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
ใครว่างก็ insert รอไปก่อนมา
ค่ะ
โอเคนะโอเคนะไปไปได้ไหมโอเคนะไปนะโอเคห้าสี่สามสองไป
ขอบคุณค่ะ
ไอ้ดีวันนี้มาร่วมงาน TikTok Award เป็นไงบ้างสำหรับเราก็หนึ่งในสาวโซเชียลอยู่ใน award ติดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานนะคะ TikTok Award Thailand ปีนี้ค่ะ เพราะว่าจริงๆ แล้วอยากมาทุกปีเลย เวลาเห็นพี่ๆ ในแบบว่าที่เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้มาร่วมงานแล้วรู้สึกอยากมาบ้าง เพราะเราก็เป็นสายแบบว่าทำคอนเทนต์อยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจที่วันนี้ได้มาค่ะ
เออมันเป็นเขาเรียกว่าแพลตฟอร์มที่ตอนนี้คนแบบว่าเข้าถึงอะไรอย่างเงี้ยเอออยากจะฝากว่าอยากจะมีเคล็ดลับอะไรเงี้ยสำหรับการเล่นโซเชียลตัวนี้อะไร
อ๋อให้ดีว่าการเล่นโซเชียลตอนนี้ค่ะ มันคือการดึงตัวตนของเราออกมา คือถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะ represent ด้านดีของเราในด้านนี้ก็ทำออกมาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเออเราอาจจะมีการโดน judge บ้าง โดนตัดสินบ้าง แต่ว่าเขาอาจจะแค่ไม่ได้คลิกกับ personality ของเราแค่นั้นเอง แต่ว่าให้ทุกคนกล้าเข้าไว้ค่ะ ในสมัยนี้นะ เราสามารถสร้างแสงได้ด้วยตัวเองค่ะ แล้วแน่นอนว่าพอแสงจับต้องมาที่เราแล้วโอกาสเราจะมีมากขึ้นอีกเรื่อยๆเลย เพราะฉะนั้นลองเล่นกันดูนะคะ อยากจะ lip sync เสียง อยากจะเป็นการทำคลิปเล่าเรื่องหรืออะไรตอนนี้มันมีหลากหลายมากๆเลย ลองดูว่าตัวเองชอบอะไรแล้วเริ่มจากความชอบของเราค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้เหมือนเราก็ใช้ TikTok เหมือนกันที่เรามาเออ
ใช่ ตอนนี้ไอไฮดี้เอง ตอนนี้ไฮดี้เองก็ไลฟ์ TikTok อยู่นะคะ เป็นไลฟ์เล่นเกมด้วย คือบางคนอาจจะแบบว่า เฮ้ย สายโมเดล สายนางแบบ สายนางงามมาแบบไลฟ์เล่นเกมด้วยหรออะไรเงี้ยไฮดี้รู้สึกว่าเราสามารถมีด้านดีหลากหลายด้านได้ ไม่ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าแค่การเดินสวยๆเท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะ เราสามารถสร้างการ entertain ให้คนได้ด้วย
อ่ะอย่างก่อนหน้านี้เราก็เพิ่งไลฟ์ TikTok ก่อนหน้านี้ว่าแบบประกาศว่าลดสถานะ
กับนิกูลหลายคนสงสัยว่าเออตอนนี้ความชัดเจนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยหนูอยากจะพูดอะไรไหมคะ
ถอยกันคนละก้าวกับคน
ก็เอ่อกับพี่เขาก็เป็นการถอยกันคนละก้าวมากกว่าค่ะ ก็คือเอ่อเป็นการพูดคุยกันมากขึ้น จริงๆ ตอนเนี้ยก็ยังยังพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆค่ะ เป็นการคุยกันว่าเอ่อเป้าหมายของแต่ละคนคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ความสุขของแต่ละคนคืออะไร เราต่างฝ่ายต่างมองกันแบบไหน แล้วก็เราจะสามารถหาตรงกลางกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการเอ่อถอยออกมาคิดทบทวนกันดูมากกว่าขึ้น
จุดไหนตรงนั้นที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราถอยกันก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
จุดที่มันมันเหมือนกับว่า พอมันคุยกันยังไงแล้วมันหาตรงกลางกันไม่เจออะค่ะ ทุกทีถ้าเกิดว่าคือทุกคนคู่ทุกคู่มันสามารถที่จะมีปัญหากันได้ แต่ว่าถ้าเราหาตรงกลางได้อะหนูว่าเราจะผ่านปัญหานั้นอะไปได้ เราจะแก้ได้ แต่ว่าพอจุดหนึ่งถ้าเกิดเราแบบ เราคุยแล้วเราก็มีความคิดเห็นของเรา เขาก็มีความคิดเห็นของเขาอะไรเงี้ย เราปัญหามันก็จะแบบจบลงไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ มันเลยต้องมีมีความรู้สึกว่าเอองั้นงั้นเราแบบลองออกมาคิดกันดูดีกว่าว่าเราจะยังไงต่อดีอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วหลังจากถอย
หลังจากที่ถอยถอยสถานะมาแล้ว เราได้ปรับจูนยังไงบ้างตอนนี้สำหรับสถานการณ์ตรงนี้พัฒนาไปยังไง
ตอน ตอนนี้ก็เป็นการเหมือนกับว่าเออแบ่งเวลาชีวิตกันมากขึ้นค่ะ จากที่จริงๆ หนูกับพี่เขาเป็นคู่ที่ค่อนข้างจะทุ่มเทให้กับความรักมากๆ ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอาจจะต้องมีการแบบ step back แล้วก็ให้เวลาตัวเองด้วย แล้วก็จังหวะไหนที่เราอยากจะไปทำอะไรด้วยกัน เราก็อาจจะค่อยคุยกันแล้วก็ค่อยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเป็นไงบ้างระยะแบบว่ารัวๆเรา
จริงๆหนึ่งเดือนที่ผ่านมามันมีความแบบ emotional เยอะมากเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าจริงๆ เอ่อมันก็ไม่ไม่ได้อยากให้มันมันเป็นไปในทิศทางนี้ จริง ๆ แล้วเอ่อต่างคนต่างก็ก็ยังรักกัน ใช่ ก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้ ถ้ามันปรับกันได้จูนกันได้ก็ก็อยากจะอยากจะปรับกันได้ค่ะ ใช่
ก็โอกาสหลายคนก็ลุ้นว่าโอกาสแบบเอออยากจะให้กลับไปเห็น moment ที่ความน่ารักของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มัน่จะมาสักกี่เปอร์เซ็นต์
ใช ตอนนี้ ห้าสิบห้าสิบค่ะ หนูยังให้ห้าสิบห้าสิบอยู่ เพราะว่าตอนนี้ไฮดี้ก็มี plan ที่จะบินไปที่ประเทศของคุณพ่อด้วยประเทศเดนมาร์กก็ก็มีการคุยว่าเดี๋ยวจะลองลอง explore ทุกอย่างดูเราเราจะลองให้เวลาตัวเองกันดูแล้ว แล้วคิดกันทบทวนดูว่าถ้าเรายังคิดถึงกันเรายังเรายังอยากมีกันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาพยายามกันใหม่
ตอนนี้ให้สถานะว่าเอ่อยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันตอนนี้
จริงๆมันใช้คำที่มันยากมาก หนูไม่รู้จะนิยามคำว่าอะไร เพราะมันก็เป็นครั้งแรกของหนูที่มีแบบ moment นี้เหมือนกันน่ะ ไม่รู้เลยค่ะ มันเหมือนกับว่าหนูใช้คำว่ามันคือการถอยคนละก้าวจริง ๆอ่ะ มันแบบว่า เพราะว่าพอเราพอเราอยู่จุดข้างหน้าเนี้ยด้วยกันอะค่ะ มันก็จะแบบพูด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 กัน ถ้าเราถอยเราจะมองภาพให้มันกว้างขึ้น แล้วก็จะมองเห็นว่าอ่ะปัญหาจริง ๆ คืออะไร แล้วเราแก้กันยังไงได้บ้าง ใครจูนกันยังไงได้บ้างคนละครึ่งทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ลุ้นในอนาคต
ใช่ว่าถอยแล้วเราจะเดินก้าวมาข้างหน้าด้วยกันได้ไหม <laughs> ก็ต้องรอต้องรอดูค่ะ
แบบที่ที่ก่อยเรื่องนึงเนาะหลายคนลุ้นว่าแบบว่า อยากจะให้เขากลับมารันวงการนางงามเหลือเกิน เพราะว่า ศักยภาพเรามันก็ยังมาจักอยู่
ตอนนี้แฟนๆอยากให้หนูไปเวทีไหนกันคะ
มันมีเวทีเดียวเลยตอนนี้ที่อยากให้ไป
โอ้เขาอยากให้หนูไปไหนกันคะ
เออให้ให้หนูกลับมา comeback เอ็ม
อยาก
ยู ที ได้ไหม
เอ็ม ยู ที เหรอคะ
ไปลงเอ็ม ยู ที ได้ไหมในในมือของป๊าป๊า
อุ้ย มีแววที่จะกลับมาไหมใช่ไหมคะ จริง ๆ ดีใจมาก ๆ ที่เวลาแบบว่าหนูไลฟ์ทุกครั้งก็จะมีคนเข้ามาคอมเมนต์ตลอดว่าแบบหนูจะ rerun กลับมาวงการนี้ไหม ถ้าพูดถึงตอนเนี้ยไฮดี้คือ save energy อยู่ค่ะ เหมือนอยู่ในการเอ่ออยู่ใน energy mode ที่เป็นการ save energy นะคะ ถ้าเกิดว่าในวันหนึ่งไฮดี้มี power มีพลัง มี passion แล้วจะกลับมา run วงการไฮดี้จะมาบอกพี่ๆทุกคนเลยค่ะ ตอนนี้ก็อาจจะเป็นการแบบว่ารักตัวเองก่อน ปั้นแบบว่าหุ่นเอยอะไรเอยอาจจะแบบว่าเป็น step นั้นไปก่อนค่ะ
แต่ยังไม่ได้ใช้คำว่าแขวนส้นสูงเนาะ
ยังไม่แขวนส้นสูงค่ะ
อ่า
ถ้าจะแขวนเมื่อไหร่เดี๋ยวบอก แต่ตอนนี้ยังไม่แขวนนะคะ
อ่า
คือวางไว้ก่อน พักไว้ตรงนั้นก่อน
อ่า
อ่า เราจะต้องเป๊ะอยู่แล้ว ถ้าเราจะกลับมา คือเราไม่เป๊ะเราก็ไม่กลับเงี้ย อืม
พอหลาย ๆ คนก็ว่าลุ้นในศักยภาพเราขนาดเนี้ยเออเราคือเรายังติดอะไรหรือว่ายังอยากจะปรับอะไรเพื่อที่กลับมาให้มัน perfect เลยคุณ
อืม ปรับอะไรเหรอคะ หนูอาจจะปรับการความความใจเย็น การที่เราแบบว่าโตขึ้น มีทัศนคติกว้างขึ้นค่ะ แล้วก็อาจจะปรับใน จริง ๆ มันก็ต้องปรับในทุกๆด้าน เพราะหนูมองว่าในตอนเนี้ยถ้าหนูกลับไปประกวด มันก็ไม่เหมือนกับในอดีตที่หนูเคยประกวดมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตามยุคตามสมัยไฮดี้เองก็ต้องปรับตัวไปตามยุคด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องปรับเยอะอยู่
ปีหน้า
ปีหน้า
ใช่ ก็รอรอลุ้นกัน
มีเวลาเตรียมตัวอยู่หลายเดือนเลย เออ
<laughs> ก็อาจจะซุ่มหรือเปล่า เออ
เออ ก็เนาะ
ก็รอลุ้นกันนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เกิด
<laughs>